ยามแลงอีกเนาะวันนี้นะคะ ป้าบัวพามาดู ผักแว่นสีนะคะ เคยเห็นไหมคะนี่ ต้นไม้ สวยๆ ผักแว่นสีนะคะ แว่นสีนะคะ นี่คือผักแว่นสีนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นพลูด่างนะคะ พลูด่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บอนนะคะ บอนหลากสีนะคะ บอนเงินบอนทองนะคะ อันนี้คือ บอนเงินนะคะ บอนเงิน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นถุงเงินนะคะ ถุงทองนะคะ นี่คือถุงทองนะคะ ต้นถุงทองนะคะ อันนี้ถุงเงินนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ จะเป็นถุงอยู่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นถุงเงินอยู่นะคะ นี่เรียกว่าถุงเงินนะคะ ถุงเงินจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นถุงทองนะคะ จะเป็นสีทองนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ นี่เรียกว่าถุงเงินถุงทองนะคะ นี่นะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ จะเป็นลักษณะใบอย่างนี้นะคะ นิยมชอบปลูกไว้หน้าบ้านกันนะคะ นี่เป็นถุงอยู่นะคะ ถุงเงิน ส่วนตัวนี้ถุงทองนะคะ ถุงเงินถุงทองเนาะนะคะ ถุงเงินถุงทอง อันนี้ก็คือต้นไม้มาจากต่างประเทศนะคะ ได้มาจากต่างประเทศนะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ ป้าก็ดูไม่ออกเนาะ รู้แต่ว่ามาจากต่างประเทศนะคะ ก็สวยดีนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะเนาะ นะคะ สวยงามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ป้าชอบนะคะ ธรรมชาติเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นฟ้าทะลายโจรนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ ใช้แก้ไข้หวัดใหญ่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เรียกว่าฟ้าทะลายโจรนะคะ อันนี้ก็ เฟิร์นดินนะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยนะคะ วันนี้มาดูอะไรสวยๆกันบ้างนะคะ นี่ต้นเล็กๆนะคะ สวย สวยมากเลยนะคะ สวยงาม นี่แหละคือรวยไม่รู้เลิกนะคะ จะออกดอก นี่คือต้นรวยไม่รู้เลิกนะคะ ดอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ รวยไม่รู้เลิกนะคะเนาะ เรามาดูต้นแผ่บารมีกันนะ นิยมปลูกหน้าบ้าน นี่คือต้นแผ่บารมีนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต้นแผ่บารมีนะคะ อันนี้ก็คือว่านนะคะ ว่านนะคะ แก้แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ ถอนพิษ พวกตะขาบ พวกแมงป่องนะคะ สัตว์มีพิษทุกชนิดนะคะ เวลาโดนกัดเคี้ยวได้เลยนะคะ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะนี่นะคะ เกล็ดหางมังกรนะคะ ชื่อแต่ละบ้านก็บางทีก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะนะคะ นะคะ นี่ก็หางนางเงือกนะคะนี่ ดูนะคะ สวย เป็นลักษณะแปลกๆ นี่ก็ต้นว่านหางจระเข้ เอ้ย อะไรนะ ฟ้าทะลายโจร ขม ขมขม อันนี้ก็คือกาบหอย ต้นกาบหอยนะคะ กินได้นะคะ ต้มรักษาภายใน เป็นสมุนไพร ส่วนนี้ก็ต้นกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ อะไรนะ แคทลียานะคะ แคทลียาเนาะ นะคะ ก็หลายอย่าง หลายสีนะคะ หลายสวย อันนี้ก็คือว่านเศรษฐีนะคะ ว่านเศรษฐี จะมีสองสี สีเหลืองกับสีขาวนะคะ แถบสีเหลือง จะเป็นลักษณะนี้ ว่านเศรษฐี อันนี้ก็คือเกล็ดมรกตนะคะ เกล็ดมังกรนะคะ อันนี้คือเกล็ดมังกร อันนี้คือกวักมรกตนะคะ จะเป็นอย่างนี้ กวักมรกตเนาะ อีกหลายอย่างนะคะ นับไม่ถ้วนเลยนะคะ ต้นแปลกๆก็มีนะคะ สวย นี่ก็สวยนะคะ แข็งนะคะ เล็บนางนะคะ เล็บนางสวยนะคะ แข็งนะคะ แปลกๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบ้านกันนะคะ ไปทำงาน ค่ำแล้วยังไม่ได้ทำงานเลย มาดูน้อยหน่านะคะ ดกมาก ดูอะไรก็ไม่พ้นน้อยหน่านะคะ ดกจริงๆนะคะ วันนี้ป้าบัวก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ